ตอนนั้นไปอยู่ตรวจคนเข้าเมืองนะปี30ถึง
ค่ะ ค่ะ
35นายเขาสงสารนะไปพักผ่อน
ค่ะ อ
สงสารื
ม
ไม่ปกติ
เพราะว่า
ข้อเท้าถูกระเบิด
ค่ะ
ชีวิตตรวจคนเข้าเมืองเปรียบเทียบแบบโอ้
สบายมาก
เจอสนธยาจริงตำรวจเราโอ้เวทนาเลยดูเรามองลูกน้องแล้วโอ้ รับไม่ได้เว้ยอยู่ตม5 ปีมันขอออกก็ไม่เอาละไม่อยู่ตรวจคนเข้าเมืองมาแล้ว
มอ
ค่ะ
อยู่ไม่ได้
น่าจะบอกไปบนพระเพราะท่านสงฆ์ที่แล้ว
ค่ะค่ะ
ขอย้ายออก
ไปเล่ารอบสอง
บนบานสารกล่าว
ขวดขอย้ายออก
ขอย้ายออกไม่อยู่ในที่สบาย
ไม่ขออยู่ตรงเมืองเพราะอะไรเพราะเราดื่มน้ำที่พระสัตยา
ค่ะ
ทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกไม่ต้องไม่สบายใจ
อืม
เรียกอยากได้ แต่ว่ามันทำแล้วไม่สบายใจ
ค่ะ
ไอ้กินตามน้ำกินตัวน้ำนี่เลย น้ายังถามเลย ไอ้หนูตมไม่ดียังไงวะ แต่ดีครับดีตมแต่ผมรับปากไปพออยู่5 ปีขอย้ายออกเลย ท่านสวัสดิ์อมรวิวัฒน์เนี่ยถามเลยไม่ดีเลยไอ้หนู
ค่ะ ทำไมไม่คิดว่ามันเป็นการตอบแทนสิ่งที่เราเหนื่อยยากถึงเวลาที่เราต้องสบายบ้างอะไรเงี้ย
นั่นหลายๆคนพูดเราทำไม่ได้
ก็จากชีวิตที่ภรรยาบอกว่าก็ได้อยู่สามีทำงานนี่อันนี้ปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะฮะท่านขอเองว่าอยากกลับไปอยู่ที่ลำบาก
อยากกลับไปอยู่อยากกลับไปช่วยงาน
มีทัดทานหรืออะไรสักคำไหม
ก็พูดอย่างนี้บอกว่าลูกยังไม่ถึงตลิ่งถึงฝั่งที่นะอยากให้ลูกเรียนให้จบก่อน
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้แล้วบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่มีใครทำงาน
อืม
จังหวัดยะลานายขอมา
นายบอกว่าจ่าเพียรไม่อยู่เนี่ยไม่มีใครไปลุยปราบเลย
ใช่ใช่แล้วทีนี้ก็ช่วงนั้นก็ท่านขึ้นมาขอกับท่านสวัสดิ์
อ๋อ ครับ
แล้วทางนี้ก็ไปบนกับพระเห
ฮะ
ล้านอก2 ขวด
บนว่าขอให้สามีได้กลับไปที่เสี่ยงภัยเธออย่างนี้เลย
บน ขอให้ ได้ ย้ายออกไปค่ะ
อ๋อได้ย้ายออกไปฮะ
จ้ะ คิดว่าไม่มีใครนะที่อยากย้ายออกจากตม.
เขามีแต่อยากเข้าตมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เป็นหน่วยตำรวจที่ปลอดภัยดีแล้วก็ก้าวหน้าดี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แต่สิ่งที่ทำให้พลตำรวจเอกสวัสดิ์หรือคุณพ่อของผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ถามจ่าเพียรเลยอย่างที่จ่าเพียรเล่าให้ฟังก็คือว่าอยู่ตม.แล้วทำไมถึงอยากกลับเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงภัย
อืม
นะครับตอนนั้นที่จ่าเพียรมาหาคุณพ่อนี่คุณพ่อ
ได้คุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ถามยังไงฮะ
ผมบังเอิญเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยบังเอิญ ที่ว่าผมขอใช้เรียกว่าจ่าเพียร
ครับ
จ่าเพียรนี่ไม่ได้มาวิ่งเต้นการที่มาขอเนี่ย
ฮะ
ผมได้ซักถามแล้วก็ตรวจสอบประวัติ อย่างละเอียดตลอดจน เขาบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัด ขอร้อง ให้เขากลับไปช่วยงานที่กำลังเสี่ยงอันตรายกันอยู่
ครับ
นะครับผมก็ถามเขาว่า เขาเป็นในร้อยตำรวจเอกขั้นต้น นะครับก็ยังไม่อาวุโส ที่เหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่ง เป็นถึงสารวัตรก็ถามว่ามีคุณวุฒิอะไรสอบอะไรขึ้นมาเป็นนายตำรวจ
อืม
นะครับ บอกผมไม่ได้สอบหรอกครับเลื่อนขึ้นมาเฉยๆเพราะว่า ผมได้ต่อสู้กับคนร้าย มาจนกระทั่งได้ เครื่องราชยภรณ์ อันมีศักดิ์รามาธิบดี
ครับ
นะครับโอ้คนที่ได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันนี้เนี่ยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยในกรมตำรวจ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนับตัวได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ชี้เห็นว่าเขาได้ผ่านการทำงานมาอย่างโชคโชน
ครับ
แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดก็ขอร้องเขาเราก็ได้ตรวจสอบประวัติแล้วก็ได้มีการปะทะกัน หลายครั้งเพราะฉะนั้นคนอย่างนี้เนี่ยเมื่อเขาอาสาที่จะไปต่อสู้ หรือเสี่ยงภัย
ครับ
ในเขตอันตรายเราก็ยินดีเขาเข้าไป ครับ
เป็นเรื่องแปลกไหมครับท่านครับที่คนอยู่ที่สบายแล้วตำรวจคนนี้มาขอไปอยู่ที่
ผมเคยมีคนมาขออย่างนี้2 คน
ครับใคร
ครับ
ครับ
บ้างครับ
คนแรกที่มาขอผมคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวทเนี่ยนะ
เตมีเวท
ฮะ
มาขอไปอยู่นาแก
อืม
อ๋อ
แต่สมัยนั้นผมยังเป็นพันตำรวจตรีอยู่ผมก็พาเขาไปพบ ผู้บัญชาผมแล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้จะขอไปรบที่นาแก
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นควรให้ไป
ครับ
ครับ
ครับแล้วคนที่สองก็มาเจอ ก็คือจ่าเพียรคนนี้ มาขอไปทั้งที่ขายังกระเพกอยู่
ฮะ
เราก็เห็นว่า เขาสมัครใจไปแล้วก็ เกียรติประวัตินี่มันเป็น ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเป็นนักรบ
ครับ
ก็ให้เขาไป
สองท่านที่ท่านอนุมัติให้ไปเนี่ยคนหนึ่งเป็นวีรบุรุษนาแก
อีกคนหนึ่ง
คนหนึ่งเป็นนักสู้แห่งเทือกเขาบูโดก็คือนักรบทั้งคู่เลย
เป็นคนทำงานเป็นวีรบุรุษทั้งคู่
ครับ
คือหาได้น้อยมาก
ก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้อีกไหมนะถัดจากสองท่านนี้ก็ยังไม่เห็นกรณีแบบนี้อีกนะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
เอาเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาดูว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ท่านขอย้ายเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงภัยซึ่งไม่ใช่ครั้งเดียว ยังมีอีกและก็ยังมีแบบที่ท่านถูกบังคับให้ออกจากพื้นที่ภายใน 24 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นไหนบอกว่าเป็นคนทำงานดีทำไมมีเรื่องแบบนี้ได้เดี๋ยวมาฟังช่วงหน้าครับ
เสียเลือดกันไปเท่าไร เสียใจกันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลั่ง ทุกครั้งที่ถูกเฉือนขวานทอง เข่นฆ่ากันทำไม
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอยู่กับรายการเจาะใจนะครับวันนี้เราคุยกับภรรยาของจ่าเพียรนะครับช่วงที่แล้วเนี่ยเราคุยกันว่าจ่าเพียรเนี่ยอยู่ในที่ที่เรียกว่าปลอดภัยแล้วล่ะอยู่ตมเนี่ยในชีวิตการทำงานของท่านเนี่ยท่านอยู่ได้6
ครับ
ปีท่านต้องขอย้ายเข้าไปพื้นที่เพื่อทำงาน
ครับ
พื้นที่อันตรายเพื่อจะเข้าไปทำงาน แต่ในการทำงานในพื้นที่อันตรายของท่านเนี่ย ท่านก็ยังไปปราบโจรต่อไปนะครับแล้วเจอต่อ
ค่ะ
ทำให้ต้องถูกเด้งถูกย้ายภายใน24 ชั่วโมงด้วยนะครับช่วงนั้นจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปฟังเทปเสียงของจ่าเพียรกันเลยครับ
แล้วพอปี 36นี่เริ่มเปลี่ยนรูปแบบ
อยู่สบายสบาย ค่ะ
มาเป็นดักยิงพวกเรานะเราก็ทุกงงอยู่ว่าทหารยิงไหมทหารยิงไหม
ค่ะ
เพราะว่าทหารยิงมั่งทหารก่อเหตุมั่งอะไรต่อกล่าวหาก็ตลอดนะ
ค่ะ
พอปี36 37มันปะทะเยอะ
ค่ะ
6 7 ครั้ง 7 ครั้งปะทะนั้น
ค่ะ
พอตอนหลังนั้นเราพอปี39ก็โดนเรื่องอ่ะ
ค่ะ
มีคนตายเขตโคตาบารูคนตายโดนเดินกระบวน24 ชั่วโมงอ่ะนักการเมือง
ยังไงนะคะ
ไล่
มีเรื่องยังไงนะคะ
ทุกเดินกระบวน มีคนถูกฆ่าตายเขากล่าวหาว่าสารวัตรโคตาบารูกับพวก6
ถูกถูกเดินขบวน
คน จับชาวบ้านไปยิงทิ้งเดินกระบวนขับไล่24 ชั่วโมงให้ออกไปนครปฐมกัน
ก็เลยต้องก็เลยมีคำสั่งว่า
ต้องไป
เล่ร่อนอยู่
ต้องย้ายภายใน 24 ชั่วโมง
ต้องย้ายไป24 ชั่วโมง
ก็อยู่สันติอโศกน่ะ
ถ้าเขตนครปฐม
ค่ะ
อยู่นั่นไง
อยู่ทั้งชุด
ปีกว่าเพราะด้วยเหตุการทำงานนอกเหนือหน้าที่ก็ยังคุยว่าบางอย่างก็ต้องทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนมันก็ยังกับคนชั่วๆมันไม่ได้ยกเว้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราทำอะไรไม่ได้นักสิทธิ์มันมากนักการเมืองมันมากเกิน
ค่ะ
เราต้องเอาคนส่วนใหญ่ไว้ รักชาติมากเกินไป
นายไม่ช่วยไม่มีใครช่วยไม่มีใครยื่นมือช่วยเลย
กรณีนั้นเกิดจากอะไรฮะไปยิงผู้ร้าย
อันนั้นก็
แต่ผู้ร้ายบอกว่าเป็นชาวบ้านหรือไงฮะ
พอดีแยกกันอยู่ตั้งแต่เขาย้ายออกจากตม.ก็แยกกันอยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยจะเล่าเรื่องงานให้ฟังเท่าไหร่
ครับ ครับ
ค่ะก็จะรู้ว่า มีการตายเกิดขึ้นแล้วทีนี้เขาโดนย้ายภายใน24
ครับ
ชั่วโมงแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกน้องอีก6 คน
ครับ
ก็นั่นแหละเขาไปอยู่กันที่นครปฐมที่อะไรสันติอโศกหรืออะไรนั่นไปอยู่กันที่นั่น
ตอนนั้นภรรยาอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่หาดใหญ่
อ๋ออยู่หาดใหญ่
ค่ะ
เขาก็ย้ายไปเลยหมายถึงว่าโดนวินัยโดนทำโทษอะไรด้วยหรือเปล่า
ค่ะเขาจะไม่ให้เข้าเขต5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วเขาก็พูดว่าไม่ให้เข้าเขต5 จังหวัดได้ยังไงบ้านเขาอยู่หาดใหญ่
ฮะ
ค่ะมีคำสั่งห้าม
เพราะตอนที่ย้ายไปนครปฐมนี่ท่านไปของท่านเอง
ค่ะกับลูกน้องในทีม
อ๋อทั้งทีมเลย
ค่ะ
ไปทำงานเป็นตำรวจที่นั่นหรือว่าไม่ต้องทำงานเลย
ไป แขวน
ไปแขวนไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ
ค่ะไปแขวน ค่ะ
เราต้องสู้คดีไหมฮะ
สู้ค่ะช่วงนั้น
ตอนนั้นโดนคดีเนี่ยโดนตัวคดีเองเนี่ยว่าไงฮะ
ตอนนั้นจ้างทนายหมดไป 4-5 แสนไม่มีนายไม่มียื่นมือเข้ามาช่วยไม่มีใครถามเลย ค่ะ
สุดท้ายคดีสรุปว่า
เขายกฟ้องหรืออะไรอย่างนี้นะ
อ๋อประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อยู่
เพราะฉะนั้นถึงได้กลับมาทำงานได้
ได้กลับมาค่ะกลับมาก็ย้ายไปอยู่ที่ต่างๆค่ะ
ครับ ก็คือ
จ่าเพียรเข็ดไหมฮะกับเรื่องแบบนี้
อ๋อไม่เข็ด
ฟังดูจากที่เล่าท่านก็บอกว่าพอรักชาติมากไปก็ต้อง
ไม่ไม่ไม่
อะไรต้องทำก็ต้องทำอยู่ดีงั้นเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจของจ่าเพียรเนี่ยได้